สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้โปรแกรม After Effects กันนะครับ สำหรับผู้ที่กำลังสนใจหรือกำลังหัดเรียนรู้ ก็ลองมาศึกษากันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนแบบง่ายๆนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกผมจะไปที่ Composition ผมจะสร้าง New Composition ขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งว่า B กิน เนอร์ เอ อี นะครับ แล้วก็ผมจะตั้งให้เป็น เอช ดี ที วี พันแปด พันแปดสิบ ยี่สิบห้า เฟรม นะครับ ก็ผมจะทำเป็นแค่ สาม วิ duration เวลา สาม วิ โอเค ผมก็จะไปที่สร้างวงกลมขึ้นมา สร้างเชฟวงกลม นี่นะครับ สร้างเชฟวงกลม ผมจะกดชิปแล้วก็แดก แดกเมาส์ครับ <laughs> แดกเมาส์มาเป็นวงกลม ให้มันเล็กหน่อย เล็กหน่อยแล้วกันนะ โอเค นี่คือจุด anchor point นะครับ มันอาจจะยังไม่ตรงเราก็กดตัวตัว Y เพื่อจะลากให้มันอยู่จุด จุด จุดกึ่งกลางของวงกลมนะครับ โอเค เราไม่ต้องกดตัว Y แล้วก็กดตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือคำสั่งเลื่อนตรงนี้ ผมจะกด undo คือ Ctrl Z นะครับ โอเค มันจะกลับมาที่เดิม โอเค ผมจะสร้าง New Solid ขึ้นมาเพื่อทำ Background นะครับ บี จี นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า บี จี ผมจะลาก บี จี มาไว้ข้างล่าง Layer Shape Layer หนึ่งนี้ ผมจะใส่ เอฟเฟกต์ ให้มัน ผมจะใช้ตัว Generate แล้วก็ Ramp ก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากครับ ผมแค่ทำ Background ให้มันสวยๆ เท่านั้นเอง ไม่มีอะไร โอเค ทำให้มันจะได้ดูง่ายๆสักหน่อย ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ อ่ะโอเคได้แล้ว background เดี๋ยวเราจะมาลอง animate กันนะครับว่าเป็นยังไง ผมมาที่ Layer Shape Layer หนึ่งนี้ผมจะกดตัว P ขึ้นมา กดตัว P ปุ๊บ ค่า Position ก็จะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนตรงมาตรงนี้ ผมจะลอง Keyframe ดู กดปุ๊บ แล้วลองไปเลื่อน เลื่อนมาที่วินาทีที่หนึ่งนะครับ แล้วลอง เราจะลากนี่กดชิปนะครับ มันจะเป็นเส้นตรง กดชิปมันจะตรง โอเค แล้วเรามา ผมจะกดสูตรที่คีย์บอร์ดนะครับ มันจะคือการใช้ RAM Preview นี่ครับ นี่มันก็ง่ายๆก็คือการ animate ง่ายๆปุ๊บ สมมติผมลากตรงนี้มาไว้สักตรงนี้ เลื่อนขึ้นไป มันก็จะเป็นการ keyframe ได้เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ง่ายๆ นี่คือการทำ keyframe แบบง่ายๆนะครับ โดยใช้ค่า position อ่ะเดี๋ยวลองมาทำอย่างอื่นดู ผมจะกดตรงนี้ ทุกอย่างก็จะหายไปค่าที่เราตั้งไว้ ผมจะปิดไป กด ผมจะกด ผมเลือก layer นี้นะครับ กดตัว S ก็จะเป็นค่าสเกลใช่ไหม ทีนี้ลองมาดูค่าสเกล สมมติผม คลิกตรงนี้ ผมจะเลื่อนไปให้ให้ให้ตรงเนี้ย เป็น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 ช่วง animate ที่เราเป็นเฟรมเฟรมสุดท้ายของของการ animate ครับ ผมจะลองให้ตรงนี้เป็นศูนย์ปุ๊บ มันก็จะขยายขึ้นมาใช่ไหมครับ นี่อย่างคือการใช้สเกลอาจจะเร็วไปปุ๊บนี่นะครับ โอเค ถ้าสมมติถ้าเราผมจะกดตัว Y นะครับ เลื่อนจุด anchor point มา เนี่ย ถ้าเราถ้ามันไม่อยู่ตรงกลางนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่ะ คือจุด มันคือจุดจึงกึ่งกลางของ layer ครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ นี่ถ้าอยู่ตรงนี้มันก็จะปึ๊บมาโผล่ตรงนั้น โอเค แล้วก็เลื่อนมาไว้ตรงกลางแบบเดิม นี่ถ้าดูตรงนี้ก็ได้ครับ ว่าตรงกลางไหม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วแหละ นี่ถ้ามันแบบว่าอย่างนี้มันก็จะดูธรรมดาไปใช่ไหมเราก็ สักตรงนี้ ตรงนี้มันจะ ค่าตรงนี้มันจะเป็น หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ด ใช่ไหมครับ เราเลื่อนลงมาเลื่อนเฟรมลงมาโดยกด Page Up นะครับ ผมจะเลื่อนมาสักสามเฟรม หนึ่ง สอง สาม ผมจะให้มันใหญ่ขึ้น เมื่อกี้มันค่าเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ด ใช่ไหม ผมจะให้มันเป็นสัก หนึ่งร้อยสิบสองแล้วกัน มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะดูดูเด้งดึงขึ้น มันยังเล็กไป อ่ะมันจะดูแบบเด้งดึง ปึ๊บ ให้มันใหญ่หน่อย หนึ่งร้อยยี่สิบเลย ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บมา นี่ก็คือการหลัก Animation ง่ายๆนะครับลองลองลองไปประยุกต์ใช้ดู ให้มันเร็วหน่อยก็เราก็เลื่อนเข้ามา ปึ๊บ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ลองมาทำอะไรแบบง่ายๆให้ดู ผมจะนี่ก่อนดีกว่า ปิดไปผมจะกดตัว S ขึ้นมานะครับแล้วก็ คลิกตรงนี้มันจะหายไปหมดโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ผมจะเริ่มทำอะไรให้ดูแบบง่ายๆ โอเคเอาปิดไป เอ่อผมจะ ขยายเอ๊ะย่อให้มันเล็กลง ผมจะทำ กด คลิกที่ layer นี้นะครับ กดตัว P ค่า position จะโผล่ขึ้นมา ผมจะทำแบบว่า ผมจะคลิกตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ให้มันเลื่อนลงมาตรงนี้นะ แล้วผมก็จะไปที่เฟรมแรกแล้วจะทำการคีย์คีย์ต้นมันนี่คือคีย์ต้นนี่คือคีย์คีย์จุดหมายปลายทางมัน นี่นะครับ ปึ๊บ นี่ใช่ไหม ลงมาอย่างนี้ ถ้าถ้ามันลงมาอย่างนี้มันก็จะดู ดูธรรมดาใช่ไหมดูแข็งๆแล้วก็ ให้มันดูเป็นเด้งๆหน่อยนี่ก็ แล้วก็จำค่าตรงนี้ไว้ ตอนนี้ แกนที่ลงมาเนี่ย เขาเรียกว่าแกน แกน y นี่คือแกน y ใช่ไหม นี่แกน y อยู่ที่แปดสาม แปดสามแปด ผมจะเลื่อนเฟรมขึ้นมา สักสามเฟรมเมื่อกี้ คือแปดสามแปด เราจะเลื่อนให้มันลงลง ลงต่ำไปกว่านั้น เรามาดู มันจะเหมือนเด้งนิดนึงครับ ปึ๊บ อาจจะเด้งน้อยไปหน่อย ปึ๊บนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะใส่ motion blur ลงไป คือคลิกตรงนี้ แล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ อ่ะกดศูนย์ครับจะกดศูนย์ที่ คีย์บอร์ด ปึ๊บมามันจะดูแบบเด้งๆหน่อย ปึ๊บ เหมือนคีย์สุดท้ายมันอาจจะเด้ง ให้มันสูงขึ้นหน่อย ก็ปรับ แกน Y ตรงนี้ แกน Y แนวตั้ง ปึ้ง อ่ะปึ๊บโอเค ผมจะ copy layer นะครับ คลิกตรงนี้ กด Ctrl D ปึ๊บ อ่ะ ผมกดจากก่อนนะ ผมกดตัว U ที่นี้ กดตัว U เพื่อดูค่า Animate ที่เรา Animate ไว้ ผมจะ copy ตรงนี้มาให้หมดเลย ผมจะเลื่อนมา เนี่ย ถ้าสมมติถ้าเราถ้าเราไม่ไม่ไม่ลาก keyframe ให้ให้ไม่คุม keyframe นะ มันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะสมมติถ้าเราไม่คุมแล้วเราไปดึงมา ค่ามันก็จะ animate ต่อไปเลย ต้องระวังไว้ด้วยนะฮะตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะงงเอ๊ะ อะไรวะ ให้เรา crop เราก็ย้ายมา ก็จะเป็นอย่างนี้ปึ้ง อ่ะคราวนี้ผมจะ copy มาอีก Ctrl D กดตัว P หรือกดตัว U ก็ได้นะครับ ตัว P ก็คือค่า position แต่ถ้าเรากดตัว U มันก็คือค่าที่เรา animate ไว้หมด ค่าที่เรา animate มันจะโชว์มาหมด โอเค ผมจะคุมค่า animate ไว้แล้วก็ก๊อปมา ผมจะ copy อีก Ctrl D กดตัว P คุมมัน ลากมา Copy อีก Ctrl D กดตัว P คุมค่า keyframe ไว้ ลากมา โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับแบบปุ๊บอ่า ดูไม่ค่อยเท่ากันทำไมมันไม่เท่ากันนะ เอ๊ะมันน่าจะเท่ากันนะ อ๋อ ตอนเลื่อนมันผม ไม่ได้กดชิปไว้แน่เลย ไม่เป็นไร อันนี้เท่ากัน มันต้องเป็นสัก งั้นผมจะลบนี้ไปใหม่แล้วกัน อ่ะ ผมจะก๊อปก๊อปมาใหม่ ให้มันจะได้ค่าจะได้เท่ากัน จะได้เด้งเท่ากัน ก็เหมือนเดิมนะครับ Copy กด Ctrl D คุม Keyframe Ctrl D ไม่มา ไม่มา Ctrl D ออกมาแล้ว กดตัว U กดหรือกดตัว P ก็ได้นะครับ อ่ะ นี้ได้ขนาดที่เท่ากันแล้ว ระยะเท่ากันแล้ว ปึ้ง โอเค นะครับ จะเป็น แปดศูนย์เก้า หมดเลย แต่มันจะดูเด้ง เด้งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมอาจจะต้องเลื่อนตรงนี้มาหน่อย โอเค อ่า โอเคนะครับ น่าจะ work แล้ว โอเปล่าวะ <laughs> น่าจะโอเคนะ ก็ดูการทำ animate แบบง่ายๆ ผมจะ ผมจะคลิกตัวนี้ ผมจะกด Ctrl A มันจะเลื่อนหมดเลย แล้วผมก็จะปิดไป ปึ๊บ แบบง่ายๆ อ่ะ ผมจะ ผมจะทำการสเกลให้ดู ผมจะ Copy Layer นี้ขึ้นมา Ctrl D ปึ๊บ กดตัว U ผมจะปิดนี่ไป ผมจะลากมาตรงนี้ ปิดไปครับ กดตัว S ค่าสเกลนะ ผมจะมาสักตรงนี้แล้วกัน นี่เอาคีย์ คีย์นี้เป็นคีย์ปลาย ผมก็จะทำให้ตรงนี้เป็นศูนย์ เดี๋ยวผมจะปิดไฟพวกนี้ ปิดตาพวกนี้ไปก่อนเพื่อไม่ให้เห็นนะครับ มันจะได้ไม่ต้องรบกวน ปึ๊บ โอเค มา อย่างเดิมผมจะทำให้มันแบบกระเด้งขึ้นมาแบบปึ๊บ นี่ยังช้าไปหน่อย เลื่อนขึ้นมา ให้มันเร็วขึ้น ดันให้มัน ดันให้เวลามันเร็วขึ้น ปุ๊บ สมมติค่านี้เป็นสเกลอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้า ผมจะเลื่อนเฟรมขึ้นไป เจ็ดสิบหกจุดห้า ก็สัก แปดสิบ ปึ้ง เลื่อนมาหน่อย ทางมันหน่อย ทางเวลามันหน่อย สิบ เจ็ด หก อ่ะ ใหญ่ขึ้นอีก จะได้เด้งแรงๆหน่อย ปึ๊บ โอเคแล้ว ผมว่าโอเคแล้ว ผมก็จะเปิดตามันขึ้นมา ปึ๊บ อืม คราวนี้ผมจะเอา layer ตรงนี้มาไว้สักตรงนี้ ผมเปิด grid ดูหน่อยแล้วกัน ผมจะให้มันมาหลังจากที่พวกนี้เด้งออกมา อ่ะ เดี๋ยวก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมก๊อป ก๊อปนี่มาให้หมดเลย กด Ctrl D นี่ผมจะก๊อปสองมาสองอันก็คือคุมนี้ กด Shift นะครับ เลือกอีกอัน กด Shift กด กด Ctrl หรือ อ๋อ กดนี่นะครับ แล้วก็กด Ctrl เพื่อลากเลือก layer สองอัน แล้วก็ Copy มัน Ctrl D ปึ๊บ ก็ให้มันเท่าๆกัน กด Ctrl D อ่า ก็ประมาณนี้คร่าวๆ ผมจะลองกดศูนย์ดู ปึ๊บ อ่ะ โอเค โอเค ผมจะยังไงต่อ อ่ะ เปลี่ยนสีมันสักหน่อย ปิดไอ้นี่ไปก่อน เกะกะลูกตา อืม นี่ก็ ก็คือกดคลิกตรงนี้ คลิกที่ คลิกตัวมันเนี่ย เปลี่ยนสีสักหน่อย เปลี่ยนสีหน่อย สีอะไรดี เขียวไม่เอาแล้ว ชมพู ก็คร่าวๆนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมาก เราแค่ดูการอนิเมตแบบง่ายๆ ส้ม อืม อะไรดี สีแดงก็ได้ ส้ม ส้มไปแล้ว สีแดงอ่อนๆนะ สีเหลืองอ่อนๆนะ สีอะไรอีกดี ฟ้าไหม นี่แหละไม่ต้องซีเรียสนะฮะอะไรก็ได้ แต่ให้มันเข้ากันหน่อยก็ดีนะ <laughs> ปึ๊บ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  ประมาณนี้แล้วกัน อืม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  คราวนี้ผมจะ ให้เอา layer พวกนี้ ผมล็อก background ก่อน นี่คือล็อก background นะครับ คราวนี้ผมจะเอาพวกนี้ ให้มัน กระเด้งมาหลังที่พวกนั้นมันตกลงมา โอเค โอเค แต่ถ้าอย่างนี้มันก็จะดูธรรมดาไปนะ ผมก็เลยอย่างนี้ดีกว่าถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน นี่ผมจะไล่ให้มันลงมาทีละอัน ดึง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  เอาละผมไม่ได้เรียง layer ไว้ด้วย งั้นก็อย่างนี้ คลิกตรงนี้เลย ถอยไปก่อนถอยไปก่อน นี่ตกลงมาก่อน ปึ้ง อ่า จะกดตัว U นี้คือ layer นี้ โอเค ผมจะต้องไล่ layer ใหม่ละ ปึ้ง เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ลงไปก่อน ปุ๊บ จะดูง่ายๆ ตรงนี้ ไว้บนตรงนี้ สีส้ม โอเค ให้มันเรียงกันนะครับ แบบว่าลงมาก่อนก็จะได้อยู่ก่อน ตรงนี้ก็ได้แล้ว ผมจะกดตัวอยู่ที่ กดตัว P ก็ได้อะ แล้วกดตัว P ตรงนี้ เพื่อเราจะได้ดูว่าไล่มาให้มันแบบ ตกมาเวลาจะได้ สวยๆ หรือเปล่า เนี่ยแบบว่าให้มันแบบ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างเนี้ย โอเค นี่ก็เลื่อนตรงนี้ กดตัว P ตรงนี้นะครับ layer ต่อมา โอเค คราวนี้ก็เหลืออันนี้ อันนี้ก็เลื่อนมา ให้อยู่ตรง keyframe ตรงนี้ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า ง่ายๆครับ ก็คือการ การแบบ การ ถ้ามันลงมาพร้อมกันมันก็จะดูแบบธรรมดาใช่ไหม ผมไล่ให้มัน ถ้าอย่างนี้ ผมจะคลิกอย่างเงี้ยนะครับ คลิกตรงนี้ แล้วกดชิป มันจะเลือกแบบ ปื๊ดมาเลย แล้วก็ปิดไป <laughs> เลือกแบบปื๊ดเลยนะ อ่ะ ผมจะทำแบบเดียวกัน แบบว่าให้มันเลื่อน ให้แบบมาทีละ มาทีละตุ๊บ ตุ้ม ตุ้ม โอเค ผมดูก่อน อันนี้ไม่ได้ไล่มาอีกแล้วไม่ได้เรียงไม่เป็นไรเรามาจัดตอนหลังได้ นี่ผมจะเช็คว่ามันจะไล่แบบให้มันมาก่อนมาหลัง โอเค ขอไปก่อน ผมกดตัว S ผมจะกดอีกอันหนึ่ง แบบว่าให้มันระยะเวลา สวยๆ เอาแค่นี้แล้วกัน ห่างกันสัก หนึ่งสองสามเฟรม หนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามก็เลื่อนมา หนึ่งสองสาม อ่ะผมจะกดตัวศูนย์ไล่ดูปุ๊บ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  โอเค โอเค ผมเลือกนี้ลงมาหน่อยแล้วกัน นี่ที่ผมเลือกได้คือผมจะกดชิปค้างไว้นะครับมันจะเลือกเลือกหมดเลย ตรงนี้ไม่ต้องกลัวค่าค่า position มันจะเปลี่ยนนะเพราะผมไม่ได้คีย์ไว้ผมแค่คีย์แต่ค่า scale ผมจะเลื่อนมันมามา นั่นแหละ อืมผมจะลอง สร้างตัวหนังสือขึ้นมานะ Beginner ผมจะเปลี่ยนสีหน่อยมองไม่ค่อยชัดเลย เออนี่ก็ได้ เปลี่ยนฟอนต์มาหน่อยแล้วกัน อะไรดีนะ เอาเป็นฟอนต์ฟอนต์ฟอนต์นี่อมยิ้มแล้วกัน อ้าวลืมคลิกต้องคลิกก่อน อมยิ้มอมยิ้มอมยิ้ม มาเจอแล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะผมจะ copy ตัวหนังสือมาอีกอันหนึ่งนะ ลากลงมากดชิปด้วยก็ได้ ผมจะพิมพ์ใหม่ว่า After Effect เปลี่ยนสีมันหน่อย โอเคเลยอ่ะนี่แหละพอแล้ว ต้องเรื่องมาก ผมจะเอาสอง layer นี้ไว้กด กดปุ๊บ กด Control นะครับ โอเค ก็ถอยลงมา ถอยลงมา เอาตรงนี้แล้วกัน ผมจะคีย์ตรงนี้ เวลาจะพอไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่ ผมจะกด ให้มีอยู่ข้างบน เลื่อนขึ้นมา กดตัว P นะครับ ผมจะคีย์ตรงนี้เพื่อให้ อ่ะ เดี๋ยวจัดใหม่ จัดเรียงมา จัดเรียงก่อน แล้วค่อย animate เราวางสมดุลก่อนนะ โอเค เนี่ยผมจะ อืม ผมจะ animate ผมจะ keyframe ตรงนี้ ให้ตรงนี้เป็น key ปลายอยู่ที่ตรงนี้ แล้วผมจะเลื่อนไปทางขวา แนวแกน X ช้าไปหน่อย มันเข้ามา โอเค มันอาจจะดูแข็งๆเราใส่ smooth ให้มัน โอเค ปุ๊บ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  ซุป อ่า ผมจะทำแบบเดียวกันกับตัว After Effects นะครับ กดตัว P ให้มันอยู่ตรงนี้ เลื่อนไปตรงนี้ ให้มันมาเข้ากัน แล้วผมก็จะเลื่อนไปทางซ้ายนะแกน X ทางซ้าย จะเป็นอย่างนี้ ปุ๊บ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  โอเค ผมอยากให้มันเร็วมาเร็วขึ้นหน่อย โอเค สึบอ่า ใส่ smooth ให้มันหน่อย เดี๋ยวผมจะมาคีย์ตรงนี้ เฟรมสุดท้าย เมื่อกี้มาตรงนี้ใช่ไหมจากซ้าย ผมจะให้มัน smooth ให้แบบเลื่อนไปหน่อย อ่า เห็นไหมว่ามัน มันจะเด้งกลับมาเพราะว่า ตรง motion path เนี่ยมันตรงนี้มันโค้งเราต้องปรับมาที่ตรงนี้ ถ้าจะทำเราผมจะลากอย่างนี้แล้วกดชิปมันจะมาตรงนี้เลยนะครับ หรือจะกดตัวนี้ก็ได้ตัวตัว J ตัว K เพื่อเลื่อนหา หาหาจุด keyframe อ่ะตัว K ตัว K เลื่อนถอยหลัง ตัวเอ้ยตัวตัว J เริ่มเลื่อนถอยหลัง ตัว K เลื่อนไปข้างหน้าโอเค เนี่ยผมต้องมาปรับตรงนี้แล้วมันจะเด้งเนี่ย ผมเลื่อนมาตรงนี้เลื่อนปรับให้มัน เอ๊ะมันคีย์อะไรวะ นะ ตรงนี้ดิ เอ้ยแย่แล้ว โอเคผมก็แบบ ยังมีอยู่นิดนึง อ่าได้ละ มันยืดยืดเส้น motion path มัน นี่ก็ทำแบบเดียวกัน ให้ไปทางขวาให้มันสไลด์ไปหน่อย มันจะเด้งเหมือนกัน มันยังเด้งอยู่เลย นี่มายืดตรงนี้ ยืดให้มันตรงๆนะ มา โอเค ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับ การทำ Animation ง่ายๆ ด้วยคำสั่ง Position กับคำสั่ง Scale นะครับ ก็ยังไงลองลองฝึกตามดูนะครับ ผมก็ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อาจจะยังพูดตะกุกตะกักอธิบายงงๆไปบ้างก็ต้อง ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้คลิปหลังเนี่ย ผมจะ อธิบายให้ง่ายขึ้นอีก ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอพูดว่า สวัสดีครับ